สวัสดีครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รัก สามัคคี ไทยนิรักสงบ เมื่อถึงท่อนนี้ในเพลงชาติไทยนะครับ ผมก็จะนึกถึงเรื่องเล่าของคุณตานะครับ ที่เคยเล่าให้ผมฟังนะครับ โดยคุณตาเนี่ยผมจะเรียกว่าพ่อคุณ ส่วนคุณยายเนี่ยผมจะเรียกว่าแม่คุณนะครับ เป็นภาษาท้องถิ่นแถวบ้านของผมนะครับ โดยพ่อคุณเนี่ยได้เล่าว่าในสมัยที่ท่านยังเด็กเนี่ยโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่มีนะครับผมในยุคสมัยของท่านนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ย การเดินทางอะไรก็เต็มไปด้วยความยากลำบากครับ การไปโรงเรียนของพ่อคุณในแต่ละวันเนี่ยก็จะใช้การเดินครับ แต่ก็ยังโชคดีครับที่โรงเรียนเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านมาก ก็เลยเดินไปได้อย่างสะดวกนะครับ ในระหว่างทางเดินก็จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยทักทายอยู่ตลอดทางครับผม อ๋อแล้วก็พ่อคุณของผมเนี่ยจะมีหนังสติ๊กนะครับพกไปด้วยไม่ว่าจะไปไหนก็ตามนะครับ ก็เวลาไปเจอบ้านไหนมีมะม่วง มีตะขบหรือมีผลไม้อื่นๆนะครับ ก็จะใช้หนังสติ๊กนะครับผมในการสอยลงมาครับ ถ้าเป็นในสมัยนี้ก็คงจะมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกันไปแล้วครับ แต่พ่อคุณบอกว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยใจดีมากครับผม เขาได้บอกกับพ่อคุณว่าอยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยครับผม เอาไปแบ่งเพื่อนที่โรงเรียนด้วยก็ได้ครับ เพราะว่ามะม่วงเนี่ยมันออกผลตลอด กินคนเดียวเนี่ยก็ยากที่จะหมดครับผม พ่อคุณก็เลยห่อไปกำใหญ่เลยครับ พ่อคุณนะครับก็ได้เล่าต่อว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะครับผม การละเล่นอะไรเงี้ยก็เป็นการละเล่นแบบพื้นๆนะครับผม พวกเกมอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะครับ อย่างเด็กผู้ชายก็จะเล่นเป่ากบในการนำยางมาเป่าใส่กันนะครับผม เด็กสมัยนี้ก็คงจะไม่รู้จักแล้วก็คงไม่เคยเห็น เพราะว่ามันก็แทบจะไม่มีใครที่จะเอาของพวกนี้มาเล่นกันแล้วนะครับ ส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะเล่นขายของกันตามใต้ถุนบ้าน จะนำดินเนี่ยมาทำเป็นขนมครกแล้วก็ขายกันสนุกสนานนะครับในตอนนั้น พ่อคุณบอกว่ามันมีอีกหนึ่งอย่างหนึ่งที่พวกคุณชอบมากในสมัยเด็กก็คือการทำนาครับผม ซึ่งเขาเรียกว่าการลงแขก การที่คนเยอะๆจะมารวมกันแล้วก็มาช่วยกันดำนาเกี่ยวข้าวนะครับผม พ่อคุณบอกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากครับ ถึงจะเลอะถึงจะร้อนแต่มันก็สนุกสนาน ระหว่างการเกี่ยวข้าวเนี่ยก็จะมีการร้องรำทำเพลงกันไปด้วยครับผม พ่อคุณบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตที่หาจากยุคสมัยใหม่เนี่ยไม่ได้นะครับผม เพราะในยุคนี้เนี่ยการทำนาก็เต็มไปด้วยความรีบร้อนที่จะทำให้เสร็จอย่างเดียวนะครับ ในสมัยก่อนการเกี่ยวข้าวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเอาไปเพื่อขายอย่างเดียวนะครับ แต่จะเกี่ยวมาเพื่อนำมาทำกินซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วพอเกี่ยวข้าวไปเสร็จเนี่ย พ่อคุณก็จะนำข้าวที่เกี่ยวได้นะครับผมไปแบ่งให้กับชาวบ้านที่มาช่วยในการดำนากันด้วยครับ แล้วพ่อคุณก็ได้บอกว่าเขาก็ได้เจอแม่คุณเนี่ยที่การ เกี่ยวข้าวที่นี่แหละครับผม ซึ่งพ่อคุณเนี่ยก็ได้เล่าต่อว่าในสมัยก่อนเนี่ยไฟฟ้าเตาแก๊สเนี่ยก็ไม่มีนะครับผม ซึ่งการทำอาหารแต่ละครั้งก็ต้องใช้เตาถ่าน โดยสิ่งที่มันนำมาใช้ก่อไฟก็คือถ่านฟืน แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งก็คือขี้ไต้นะครับผม ผมเองก็งงอยู่พักนึงว่าขี้ไต้มันคืออะไร เพราะคุณก็ค่อยอธิบายว่ามันเป็นเชื้อเพลิงอย่างหนึ่งที่นำมาใช้ในสมัยนี้คงจะหาไม่ได้แล้วนะครับผม มีแค่ในสมัยก่อน และในสมัยก่อนเนี่ยปลาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายครับจะไปคลองไหนของหมู่บ้านก็เจอปลาครับจะเป็นต้นคลองหรือท้ายคลองเนี่ยมีปลาอยู่เยอะแยะไปหมดเพราะในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับน้ำใสสะอาดแทบจะมองเห็นตัวปลาทีเดียวนะครับ พ่อคุณเนี่ยเขาก็เล่าต่อไปอีกถึงเรื่องของผู้คนในสมัยก่อนที่พวกเขาเนี่ยมีความใจดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันมากใครมีอะไรเนี่ยก็จะนำมาแบ่งปันกันตลอดนะครับผมและด้วยความที่ครอบครัวผมเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยเวลามีเรื่องอะไรก็จะปรึกษากันได้ตลอดคุยกันตลอดครับหันไปทางไหนก็จะเจอเพื่อนพี่น้องเนี่ยรายล้อมอยู่รอบตัวครับไม่เคยเหงาไม่เคยเบื่อแน่นอนครับผมและโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่เคยมีอยู่ในบ้านของผมเลยนะครับเพราะว่าหันทางไหนก็จะเจอคนมากมายที่พร้อมจะสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับเราตลอดครับ พ่อคุณบอกว่าช่วงเวลาที่เขาชอบและก็โปรดปรานมากที่สุดก็คือช่วงเวลาการรับประทานอาหารร่วมกับทุกคนในครอบครัวครับ โดยอาหารเนี่ยพ่อคุณบอกว่าเขาไม่เคยซื้อกินเลยครับเพราะว่าหาได้เองและก็ทำได้เองนะครับผม ก็จะมานั่งล้อมวงกันที่ลานหน้าบ้านแล้วก็มานั่งกินข้าวกันโดยสมัยก่อนเนี่ยช้อนส้อมก็ไม่มีครับแล้วก็จะไม่ใช้ด้วยจะใช้มือในการกินข้าวเรียกว่าการเปิบข้าวนั่นเองครับ พอพ่อคุณก็ได้เล่าต่อไปอีกว่าในสมัยก่อนเนี่ยพ่อคุณเองก็ตื่นเช้ามากๆครับตีสี่ตีห้าก็คือตื่นขึ้นมาแล้วเพื่อนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็จัดเตรียมอาหารเนี่ยเพื่อจะเข้าวัดครับผมก็จะห่อสาแหรกเข้าไปในวัดครับโดยจะมีชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกันที่วัดเป็นกิจวัตรประจำวันเลยครับผมโดยไม่นัดหมายกันเลยนะครับผมทุกคนก็จะมาพร้อมกันทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมกันแต่เช้ามืดของทุกๆวันเลยนะครับสมัยนี้ก็คงเป็นภาพที่หาดูได้ยากเช่นเดียวกันครับเพราะมันยากมากที่หนุ่มสาวสมัยใหม่นะครับผมจะลุกขึ้นมาในตอนเช้าๆเพื่อเข้ามาทำบุญตักบาตรกันนั่นเองครับ พวกคุณก็ได้บอกว่าถึงแม้สมัยนี้เนี่ยมันจะดูสะดวกสบายมากกว่าสมัยก่อนก็จริงครับแต่มันก็เหมือนกับได้อย่างเสียอย่างเพราะในสมัยก่อนเนี่ยถึงจะลำบากไม่สะดวกเหมือนกับในสมัยนี้แต่ว่าผู้คนก็มีความจริงใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันแต่กลับกันในสมัยนี้มีทั้งความสะดวกสบายเทคโนโลยีมากมายที่มาอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์แต่ผู้คนก็กลับสนใจแต่ตัวเองเพราะทุกคนถือคตินี้ว่าทุกคนล้วนมีปัญหาของตัวเองก็เลยสนใจเพียงแค่ตัวเองอย่างเดียวครับ พวกคุณก็ได้บอกว่าถ้าเกิดเลือกระหว่างยุคสมัยนี้กับยุคสมัยก่อนเนี่ยพ่อคุณก็บอกว่าจริงๆก็อยากอยู่ในยุคสมัยก่อนมากกว่าแต่ว่าคนเรายังมีเปลี่ยนแปลงโลกก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับพอผมได้ฟังเรื่องเล่านี้จากพ่อคุณเนี่ยผมก็นึกอยากจะย้อนกลับไปในยุคนั้นเลยนะครับผมเราจะเข้าไปอยู่ในยุคก่อนยุคของพ่อคุณแล้วก็จะพาเพื่อนๆของผมทั้งหลายเนี่ยเข้าไปอยู่ในยุคนั้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นความสุขแปลกๆที่มันหาไม่ได้ในสมัยนี้ถึงแม้สมัยนี้จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่ทำให้เราสะดวกสบายบางอย่างแทบไม่ต้องทำเองด้วยซ้ำแต่มันก็เทียบไม่ได้กับความสุขในสมัยก่อนเลยครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าแผ่นดินของเรามีบรรพบุรุษคอยปกปักรักษาอยู่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่คอยเติมน้ำหล่อเลี้ยงเยาวชนอย่างพวกเราเนี่ย ให้ชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลา และยังคอยชี้นำเส้นทางที่ถูกต้องให้เราตระหนักถึงรากเหง้าที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้บ่มเพาะไว้ ให้พวกเราเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้อย่างชาญฉลาดและมีสตินั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับผมประเทศไทยที่ผมอยากเห็นเนี่ยคือประเทศไทยที่ผู้คนในชาติมีความรักใคร่ปรองดองกัน ทุกคนในชาติมีความสุข ส่วนคนไทยที่ผมอยากเป็นเนี่ยผมก็คงจะตอบได้เพียงว่าผมอยากเป็นคนไทยในสมัยก่อน อยากเป็นคนไทยที่มีความสุข สวัสดีครับ